ง ชั่วคราวอ่ะ ลูกจ้างรายวันหมายถึงถ้ามันมีลูกจ้างรายวัน มีลูกจ้างโครงการไหมถ้ามีก็ลูกจ้างโครงการหมายถึง นั่นแสดงว่าเรากำลังจะวิเคราะห์อัตรากำลังทั้งสิ้นของคณะเกษตร ราชภัฏสกลนคร เอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งก็ได้ คู่มือการวิเคราะห์ ไม่ใช่คู่มือการวิเคราะห์สิ คู่มือการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ กองคลัง สำนักงานอธิการบดี ราชภัฏสกลนครที่นี่มีกองคลังไหมครับเป็นกองไหมอ่ะ เอาเป็นงานสมมุติว่าเป็นกองกันแล้วกัน คู่มือการวิเคราะห์ การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ เราอยากให้คนอ่านเนี่ยรู้คำนิยามอะไรบ้าง ต้องสอดคล้องกับชื่อเรื่องนะครับ การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุก็ต้องบอกว่า วิธีตกลงราคาหมายถึง วิธีประกวดราคาหมายถึง วิธี พิเศษหมายถึง อย่างนี้เป็นต้นนะ หรือถ้าใครอยู่กองแผนเขียนคู่มือเรื่องการ วิเคราะห์นักศึกษาเต็มเวลา เราก็ต้องให้คำนิยามว่า นักศึกษาเต็มเวลาหมายถึง นักศึกษาหัวจริงหมายถึงหัวจริงกับเต็มเวลามันไม่เท่ากันนะ มีอะไรอีกที่เราอยากจะให้เขารู้ ก็ กำหนดคำนิยามมา ทีนี้ในการกำหนดคำนิยามเนี่ย ในการกำหนดคำนิยาม ผมแนะนำว่า อย่าเขียนเอง เพราะถ้าเราคำนิยามเรามานั่งเขียนเอง คือเราเขียนตามความเข้าใจหรือ ดุลยพินิจของเราอาจผิดครับ ไปลอกมาจากที่ไหนก็ได้ ไปลอกจากเอกสารอะไรก็ได้ ลอกแล้วอย่าลืมอ้าง อย่าลืมอ้าง จบแล้วบทที่1 5หัวข้อ บทที่1ไม่เยอะครับถ้าเขียนจริงๆเนี่ยไม่เกิน3แผ่นครับ ไม่เกิน3แผ่น ประมาณ1หรือ2แผ่นนี้แหละอย่างมากก็ไม่เกิน3ครับ มัน 9:30 10:30แล้วเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
โอเค คุณเบรกผมก็เบรก ไม่งั้นเดี๋ยวคุณเบรกคุณได้กินแล้วผมไม่ได้กิน ผมจะได้พูดตลอด
ฟังก์ชันแล้วก็